หนึ่งกฎเหล็กเลยครับที่คนสำเร็จส่วนใหญ่เขามีกันนะครับ ก็คือกฎของการกลับมารับผิดชอบผลการกระทำของตัวเอง 100% นั่นเองนะครับ การที่คุณมีชีวิตในปัจจุบันอย่างไรนั้นนะครับ ก็คือผลพวงมาจากการ ที่คุณไม่มีสติในการคิดการพูดการทำหรือการตัดสินใจ หรืออาจจะมีความเชื่อผิดๆในปัจจุบันจนในอดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ จึงทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในปัจจุบันนั้นนะครับ มันเป็นความโชคร้ายหรือเป็นเวรเป็นกรรมนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดมองในความเป็นจริงแล้วนะครับ ทุกสิ่งบนโลกใบนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับ ทุกอย่างล้วนแต่มีเหตุและผลของมันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณอยากมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หรือมี อนาคตที่ดีขึ้นนะครับ เราจงกลับมารับผิดชอบผลการกระทำของตัวเอง 100% ครับ ไม่ว่าจะคิดจะพูดอะไรจงนึกถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเสมอ นะครับ ขอให้ทุกคนมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ แล้วก็มีดวงตาที่เห็นธรรมครับ ผมได สอนรวยด้วยธรรมะ คลิปนี้ ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ